อืม
เลยแม่ซื้อลอตเตอรี่อ่ะ
อืม
สองใบก็เลยถูกเลยยี่สิบบาท
อืม
เจ้าพระเจ้าอยู่หัวยืนให้ยี่สิบบาท
ครับ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับผม
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับแม่
ครับ
ะ
ผมขออนุญาตนิดหนึ่งเด้อปู่เด้อลูกหลานไม่ได้ลบหลู่เด้อจ้ะ
ผม เผื่อ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับผม
ครับ FC
แม่เห็น
อืม
คนนี้แหละเขาร้องไห้ แม่ก็ตื่นนอนมาเอ้าเขาพูดเรื่องพระเจ้าอยู่หัว ตื่นมาแล้วก็ร้องไห้ด้วยกันกับเขาเนี่ยแหละเขาก็ร้องกันทุกคนแม่ทั้งที่นอนอยู่ไม่ได้ฟังเขาพูดคุยเรื่องอะไรเลย
ครับ
นี่แหละความฝันของแม่
อื
อืมแค่นี้สั้น
ม
สั้นๆไปกับเขาช่วยร้องไห้เขาเออเขาก็ร้องกันทุกคนเราก็อยู่กับน้ำตาก็ไหลเหมือนกันนะร้องช่วยร้อง
อืม
เขามีเขามีแต่ลูกผู้ชายนะสี่คน
ๆอ๋อแม่หอมแม่ผมหอม
ครับ
ก็มีแค่นี้เลยแม่ฝัน
อื
ถ้าแม่เคยฟันแบบนี้ตีเป็นเลขยังไงแม่ขอเลขแม่เลยดีกว่าเนอะ
ม
เลขอ่ะ มันมันจะเป็นเก้านะ ถ้าไม่เก้าก็เป็นแปด
อืม
เลขนะเลขพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ครับผม
เลขนะ
ห้าห้าเจ็ด
อืม
แม่ชอบเลขนี้
อืม แม่ฝันวันไหนครับแม่พอจำได้ไหมครับฝัน
ฝันวันไหนเนาะ
คืนวันพระไหมหรือยังไง
เออ เป็นวันวันอังคารหรือวัน วันอังคารหรือเป็นวันไอวันจันทร์นะสองสองวันเนี่ยแม่ฝันนะ
มันติดกันสองวันเหรอ
อืม
เออมันฝันไอผ่านมานะมันได้สองวันเนี่ย
อ๋อ
แม่ฝันเห็นคนนี้แหละ
ฝันเห็น
ฝันเห็นว่าเขาร้องไห้
แม่ก็เลยร้องไห้ตามเลย
อืม
ร้องไห้ตาม
อ๋อ
<laughs> ว่าไอเห็นเขาร้องก็ร้องด้วยกันกับเขา
อืม
ครับ ก็เป็นความฝันเป็นแนวทางนะทุกคนนะครับ ความฝัน หลังจากที่แม่ฝันเออหลังจากที่แม่ทำพิธีปล่อยเลขรู้สึกว่าเลขเข้าตลอดทุกงวดนะแม่
จ้ะ
แม่ขอปวดทำอะไรบ้างวันนั้น บอกว่าถ้าเลขเข้าจะขออะไรนะขอ
จะขอทำไออันนี้ไออะไรนะเขาเรียกอะไรอาสงอ่ะ
สร้างตำหนัก อาสม
อาสงเขา
เพราะที่บ้านแม่ขึ้นไปลำบากเนาะ
อืม
จ้ะ
อืม
มันก็ขึ้นไปลำบากขึ้นลงขึ้นลง
ครับ
ครับผม
ฝาก FC ทุกคนทุกท่านงวดนี้ถ้าแม่ปล่อยไปถ้าเข้าแล้วก็อย่าลืมนะครับ
เออ
แม่อยากได้สิ่งที่แม่อยากได้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็อยู่ที่
อืม
บุญวาสนาเนาะ
จ้ะ
อยากได้อับสมมาไว้ข้างล่าง
จ้ะ
อืม
นะครับอาสมที่ว่าครูบาอาจารย์ของแม่ใช่ไหม
จ้ะครูบาอาจารย์พอเล็กๆพอแต่วางพระวางองค์อะไรได้นะ
ครับแม่
อืม
แล้วก็จะทำไปทำใบสีถวายเปิด
จ้ะ
อ๋อครับเดี๋ยว
แม่ยังไม่ได้ทำเลยใบสีถวายอะไร
ครับเดี๋ยววัน
อืม
เพราะแม่ไม่ไม่ไม่มีทรัพย์ทรัพย์น้อยก็ทำต้องทำต้องใช้ทรัพย์เนาะ
นี้หวย ไม่มี
ค่ะ
ครับผม
ให้แม่
เออต้องใช้
เปิดให้เทวดาท่านเปิดให้แม่ก็โดย เปิดโชว์เปิดลาภให้ FC FC ถูกก็จะได้
ช่วยเนาะ
ช่วยแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ตามแอดมินก็เป็นแค่สะพานบุญบอกกล่าว FC ชมอยู่ทั่วประเทศนะครับ
จ้ะ
FC ท่านใดอยากช่วยแม่ผมหอมก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวรองวดนี้นะแม่เนาะ
จ้ะ
เราดูวันนี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวเลข
งวดนี้นะครับถ้าได้ก็อย่าลืมนะครับเพราะแม่ให้ถูกแล้วสองงวด
งวด งวดก่อนนู้นก็ 3 ตัวเนาะ
สามตัว
3 ตัว
อืม
แตก
งวดเมื่อกี้ก็ 2 ตัว
จ้ะ
นะคะ
เกือบสามตัวงวดเมื่อกี้นี่เกือบนะครับให้ถ้าให้โชว์ตัวเลขแล้ว
อะไรให้แม่เขียนเลยเนาะ
ที่มาเขียนครับ
ค่ะ อันนี้คือความฝันของแม่เนาะ ให้แม่
ให้เก้าตัวเดียวนั่นแหละ
เอาเติมไหน
เก้าเก้าใส่ตัวไหน
ตัวไหนแม่ตรงไหนคะ?
ไม่รู้สิ
แม่ชอบเก้า
ใส่
ชอบเก้า
ชอบเก้า
แต่แม่ไม่เขียนให้นะคะ แม่ชอบเก้า
ไม่เขียน
แม่ชอบเก้า
ไปเพิ่มเอาเอง
จ้ะ
เขียนได้เก้าตัวเดียวไว้
เก้าหกแปด
มันมีเบิดซุ
อยู่ตรง
ห้า
ตัวตัวนี้
นี้หมดเลย
ป๊าด
อย่าลืมซื้อติรถตัวเองอะ
ครับโอ้สาธุครับ
มันก็ยังดีนะ
ครับผม
ทรัพย์ตัวเองอะ
ครับ
เอาตัวเองมั่ง
เป็นไงบ้างแม่สบายตั้งแต่แม่เปิดภูมิเปิดดวงนี่สบายขึ้นไหมแม่รู้
อืม
สบายขึ้น
สบายขึ้น
อู้วันนั้นไม่สบายนอนไม่หลับ คันทั้งตัวเลยแม่เป็นอะไรหรอกคันหมดเลยอ่ะ
อืม
โอ้ยตื่นนอนมากลางดึกเลยนะ
ภาพสวยงาม
เรียบร้อยแล้ว
สวยงามนะครับเหมือนหมวกเลยแม่
แต่เหมือนหมวก หมวกพิเศษ
ไม่มีซื้อไม่มีขายนะครับ
ไม่มี
หมวกพิเศษของแม่
จ้ะไม่มีใครมีด้วย
ร้อนไหมคะแม่นี่
ไม่ร้อน
กันแดดได้
เย็นสบาย
กันแดดได้
ต้องขอบคุณแม่ผมพอมากๆทุกคนครับให้เห็นที่.
จ้ะ